ตามมุมมองของพุทธ มีบางคนที่เราไม่พึงคบ หรือกระทั่งควรเลิกคบไปเลย เพราะเมื่อคบแล้วมีแต่เสียกับเสีย มีการเบียดเบียนมากกว่าเกื้อกูลกัน หรือรังแต่จะก่อให้เกิดอกุศลธรรม ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายเขา พระพุทธเจ้าช่วยแม้พระเทวทัตที่ทำร้ายพระองค์ก่อน แต่พระองค์ก็ไม่ให้อยู่ร่วมกับสงฆ์ ขับออกจากสงฆ์ และทรงแนะนำคนทั่วไปว่าการคบคนพาลเป็นมิตร ถือเป็นอัปมงคลชนิดหนึ่ง เพราะพาลมีหน้าที่พาลงเหว หรือถ้าหวังความเจริญทางสมาธิ ก็พึงหลีกเลี่ยง อย่าเสพสมาคมกับบุคคลฟุ้งซ่าน เพราะจิตที่ฟุ้งซ่าน ย่อมเหนี่ยวนำให้จิตอื่นฟุ้งซ่านตาม ถ้าแล้งน้ำใจมักให้โอกาสน้อยไป ผลคือไม่เอื้อเฟื้อให้ใครได้แก้ตัวบ้าง ถ้าขี้สงสารมักให้โอกาสมากไป ผลคือส่งเสริมให้คนอื่นก่อบาปสำเร็จโดยง่าย ถ้ารู้จักคน รู้จักจังหวะโอกาส รู้จักสถานการณ์ ชั่งน้ำหนักไม่ให้มากไปหรือน้อยไปได้ด้วยใจ ผลคือเป็นคนใจดีอย่างมีสติ มีเงื่อนไขในการเปิดโอกาส ไม่ยอมเปิดทางให้ออกอ่าว ถ้ายังไม่มีความสุขอยู่บ้าง อย่าพยายามฝืนแผ่เมตตา ให้เริ่มจากการทำความเข้าใจเหตุผลของเขาจนเข้าใจ เมื่อเข้าใจก็อภัยได้ อภัยได้ก็สุขได้ อย่าใช้วิธีหักด้ามพร้าด้วยเข่าด้วยการเลิกพูด แต่ให้เลือกพูดน้อยลง คุยเรื่องที่ทำให้ไม่คิดถึงกัน ไม่ผูกพันกัน แบบค่อยๆตีตัวออกห่าง คุณอภัยเขาอย่างไร้เงื่อนไขได้ชาติหนึ่ง ชาติต่อๆไปก็จะทำได้อีก และมีแนวโน้มที่จะง่ายขึ้นเรื่อยๆ และห่างชั้นจากเขาไปเรื่อยๆด้วย ภูมิที่เหมาะกับผู้ให้อภัย คือภูมิของสัตตบุรุษ ส่วนภูมิที่เหมาะกับผู้ไม่สำนึกผิด คือภูมิของอสัตตบุรุษ ฉะนั้น โอกาสที่สัตตบุรุษกับอสัตตบุรุษจะโคจรมาพบกันก็ยากขึ้น โอกาสได้รับความเดือดร้อนจากเขาก็น้อยลง ในความเป็นพุทธ การใช้ชีวิตอย่างมีกุศลจิตทุกวัน สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด อยู่กับใครที่ทำให้คุณเกิดความหมั่นไส้หรือหงุดหงิดบ่อยๆ แนวโน้มคือ คุณจะมีกรรมทางความคิดหยาบขึ้นเรื่อยๆ แต่อยู่กับใครที่ทำให้คุณรู้สึกดี หรือมีความสงบใจนานๆ แนวโน้มคือ คุณจะมีกรรมทางความคิดประณีตขึ้นทุกที ร้อยเรียงจากหลักบทความของคุณดังตฤณ